ฮนาดูเซ็ตสวัสดีครับเป้ครับ
สวัสดีครับ บัมครับ
โอ้โห วันนี้ มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลย
ครับ
เทรลเลอร์ The Falcon and the Winter Soldier โผล่มาแบบว่างงเลย
โซเจ ครับ
อยู่ดีโผล่มา
อืม
เหยี่ยว
อ่ะ
กั
แขนเหล็ก
บทหารฤดูหนาว
<laughs> อ๋อไป
falcon นี่เหยี่ยว
ครับ ครับ
เหยี่ยวชัดเจนอยู่แล้วว่าเหยี่ยว
อืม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 
อย่าไปเรียกเยี่ยวนะ <laughs> ผิดเหยี่ยว
ครับ
Winter นี่ก็ฤดูหนาวไง Soldier นี่ทหาร
อ่าอ่าอ่า อ่า
คือเป็นทหารเฉพาะหน้าหนาว
อืม
หน้าร้อนเนี่ยไม่เป็น
ไม่ได้เป็นละ
เป็นอย่างอื่น เป็นตำรวจ
อืม
เป็นตำรวจหน้าร้อน เป็นทหารฤดูหนาวอ่ะขี้เกียจเมาส์รู้อยู่แล้วไอ้ละนะ
ครับ
ของ Marvel Studio
ครับ
ซีรีส์ใหม่
อืม
ต่อจากวันด้าวิเชียน
ครับ
วิเชียนจบปุ๊บ ไอ้คู่นี้มาปั๊บโอ้โห
อืม
คือแบบไม่ต้องพักหายใจหายคอกันเลย
ดูกันต่อเนื่องไป
<laughs> ต่อเนื่องเลย อ่ะเดี๋ยวผมขอจัดไฟหนึ่งที โอ้โห
โอ้โห มืดเลย <laughs>
มืดมองแล้วไม่เห็นแล้วเนี่ยอ่ะระบบไฟยี่ห้ออะไรเราไม่พูดนะ เพราะเราไม่ได้ค่าโฆษณา เราไม่บอกให้เขาหรอก อ่ะพร้อมกันนะ 1 2 3 คลิก
So, who would like to start? Mr. Barnes, why does Sam aggravate you?
เฮ้ยทำไมแซมชอบกวนตีนคุณ <laughs> แผนเราว่าไง ไม่มีแผนเว้ย โดดเลย อ๋อแม่งบินไม่ได้ไง มันทิ้งเพื่อน เฮ้ยรูปโล่ โอ้เจ๋ง
Superheroes
เฮ้ยเสียงใคร
cannot be allowed to exist.
อ๋อไอ้นี่ตัวเก่า ไอ้ชื่ออะไรวะซีโม่ซีโม่นี่ไงหน้ากากมาแล้ว
อืม
บารอนซีโม่เออนึกชื่ออยู่ อันนี้แก๊งไหนเนี่ย แก๊งไหนเนี่ย ใครเนี่ย บักกี้ แซม ถือโล่ ถือโล่ เฮ้ย ฝึกแล้วเว้ย เฮ้ย อ้าว ไอ้นี่คุยไอ้นี่รับ <laughs> เฮ้ย มา19โอ้เพลงมัน เน่โอ้โห แอคชั่น
มีแผนแล้วเว้ย
เฮ้ย ชาลอน
เอี ย
Here we go again, huh?
ไอชื่ออะไรนะ หลานเป็กกี้ เฮ้ย นี่ตัว อ๋อไอ้นี่เดี๋ยวพูด นึกออกแล้ว โอ้โห โอ้โห ซีนี้ โอ้โห โล่ โอ้โห โคตรเท่ เน่ โอ้โห โดนต่อย เฮ้ยโหแขนเหล็ก อ้าว โดนผู้หญิงเตะตูด <laughs> เฮ้ย โอ้โห แม่งมุด ปีก แขน มาแล้ว โอ้โห โอ้โห เอาโล่เด็ดเลย
See?
That wasn't so hard.
เห็นไหมไม่เห็นยากเลย
Okay. What are you doing?
ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
Are you having a staring contest?
<laughs> แข่งจ้องตาไว้กวนตีน
Just blink. Sweet Jesus. I mean, how old are you?
Sweet Jesus อายุเท่าไหร่กันแล้ววะเนี่ย โอ้ Disney Plus โอ้โหอ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะเปิดไฟก่อน โอ้โห
อืม
กลับมาแล้ว
ไงล่ะ
โอ้เดี๋ยวเลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อน โอ้สั้นสั้นเหมือนกันนะนิดนิดเดียว คือจริงๆอ่ะมันเหมือนมันเคยมีแบบเป็น featurette
อือหือ
เป็น teaser
อือหือ
แหยมๆมาก่อนหน้านี้ละ
อืม
อันนี้แต่ว่าอันนี้เขาเขียนเลยว่าเป็น official trailer
อื ม
คือเหมือนทาง Disney Plus เนี่ย ทาง Marvel Studio เนี่ย คือเอาอันเนี้ยเป็นแบบจริงจัง official ทางการ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
ตัวแรก
ครับ
มันมีสิ่งที่เห็นแล้วคือมันมีอันนี้ ผมก็ไม่แน่ใจเรื่องชื่อ character นะ เดี๋ยวไปขอ search ข้อมูลก่อน มันเหมือนเป็นกัปตันอเมริกาเนี่ย ของฝั่งรัฐบาลอะ
รัฐบาลแต่งตั้ง
แต่งตั้งขึ้นมาคือไม่ใช่ของฝั่งซูเปอร์ฮีโร่
อืม อ่าอ่า
ซึ่งตัวเนี้ย comic ก็มีด้วย เออผมนึกชื่อไม่ออก
อืม
เดี๋ยวไปทำอีกคลิปหนึ่งคลิปคุยกันหลังดู trailer อันนี้เอาผ่านๆไปก่อน
อืมอืมอืม
แล้วก็บารอนซีโม
ครับ
จากไอ้นี่ Civil War
อืม
ที่แบล็คแพนเทอร์เขาไปอุดปืนไว้ไม่ให้ยิงฆ่าตัวตาย
อืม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 
ที่ทีชาร่าเนี่ยเขาไปเบรกไว้
อ่า อืม
นี่ไงกลับมาแก้แค้นละ
อื
แล้วก็ไอ้หน้ากากสีม่วงเนี่ยใน
ม
comic ก็มี อันนี้คือแบบเดี๋ยวต้องมีซีนสวมหน้ากากแน่นอน เพราะว่าที่เราทักกันแต่ก่อนอ่ะคือไอ้บารอนซีโมเนี่ยมันมาเล่นเป็นผู้ร้ายใน Civil War ใช่ป่ะแต่มันไม่เคยมีชุดเลย
อืม
มันก็เป็นแบบหน้าคนปกติอย่างเงี้ยเออมันยังไม่ได้แบบใส่หน้ากาก
อืม ปกติอ่า
อันนี้เห็นละ
อือฮึ
แล้วก็มีใครอีกชารอน
ชาลอนอืม
นี่เห็นตั้งแต่ไอ้ Civil War
ครับ
จริงๆโผล่มาไอ้นี่แล้วด้วยนะ Winter Soldier ใน S.H.I.E.L.D. ไง
อ่า
เออตอนนั้นน่ะที่มาช่วย สอดแนมสตีฟโรเจอร์อยู่แล้วก็ที่นิกฟิวรี่แกล้งตรงแกล้งตายอ่ะเคยได้โผล่เยอะแล้ว
อ่าใช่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  อืม อืมอืมอืม
เออแล้วก็อันนี้ที่ไม่เคลียร์อีกเรื่องนึง ว่าเป็นญาติฝั่งไหน ของเป็กกี้คาร์เตอร์
อ๋ออ่า
เพราะว่านามสกุลเดียวกัน
ครับ
คาร์เตอร์
อืม
ตรงนี้เราไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ใครรู้ข้อมูลก็พิมพ์มาบอกหน่อย
อือฮึ อือฮึ
ว่าชารอนกับเป็กกี้เนี่ย คือเป็น
ความสัมพันธ์อะไร
นับญาติยังไง
ยังไงแน่อ่าโอเค
อันนี้ก็น่าจะมาช่วยฝั่งพระเอกชัวร์อยู่แล้วเพราะว่ารู้จักกันอยู่แล้ว
ครับ อืม
เคยจูบกับสตีฟด้วยเอ้ย
อืมอืมอืม
ตอน Civil War
อืม
และไอ้สองคนนี้เขานั่งเมาส์ในรถไงว่าสตีฟเราใช้ได้
อืม <laughs>
<laughs> จูบหญิงแล้วเว้ยจูบหญิงแล้วเว้ย
อ่าฮะ
แล้วก็มีใครอีกมีบารอนซิโม falcon แล้วก็มีกัปตันอเมริกาของรัฐบาลแต่งตั้ง
อ่าอ่า
ที่เห็นน่าจะประมาณนี้นะเอาแล้วมีไอ้หน้ากากไม่รู้แก๊งไหน
อ๋ออ่า
อันนี้บอกเลยว่าไม่รู้จักไม่น่าจะฝั่งผู้ร้ายแหละ
หน้ากากที่มีรูปมือแปะอืม
คือน่าจะเป็นกลุ่มใหม่
ใช่เมื่อกี้ บานโดนต่อยอยู่
แก๊งนี้แหละ
ที่ก่อนล่วงลงไปอยู่
ที่ไอ้ falcon เขาแซวเป็นไงโดนผู้หญิง
ใต้รถอืม
kick ass
<laughs>
แพ้ผู้หญิงโดนผู้หญิงเตะตูด
อ่าอ่า
แล้วก็อ่ะพูดถึง character หน่อย มันจะคล้ายๆไงนี่ผมนึกถึงเรื่องนี่ ไอ้สมัยเก่าๆเลยไอ้นี่ Lethal Weapon
อ๋อ
เมลกิฟสันที่แบบเหมือนจะมีแบบผิวขาวคนนึงผิวสีคนนึงแล้วก็คอยแบบกัดกันอะ
ครับ อืมอืมอืม
คือ คอมเมนต์กันอยู่เรื่อยกวนตีนกันไปกวนตีนมา
เป็นคู่หูกันที่
แขวะกันไปแขวะกันมาเหมือนคล้ายๆนี่เฉินหลง
อ่าใช่ใช่ อ่า
กับคริสทักเกอร์
อ่าราชเอาอ่า
Rush Hour เหมือนเลยคือแบบเหน็บกันมาเหน็บกันมาไอคนนี้เก่งอย่างนั้นไอคนนั้นเก่งอย่างนี้แล้วก็แบบคอยแบบกัดกันจริงๆก็รักกัน
ครับอ่า
แต่ว่ามันเหมือนแบบทะเลาะกันให้เราเห็น
ครับ
ตั้งแต่ไอ้นี่และ Civil War
อืม
ตอนที่แพ้ไอ้ปีเตอร์ปาร์เกอร์สไปเดอร์แมน
อืม
มันยิงใยใส่
อืม
และไอ้นี่ก็ส่งไอ้นกเขาไอ้ Red Falcon บินชนไอ้ปีเตอร์ปาร์เกอร์กระเด็นไป
อ่า
ไอ้แขนเหล็กเขาแซวมันมึงไม่ทำนี่ตั้งนานแล้ววะ
เอาทำตั้งนานแล้ว
<laughs> ปล่อยให้แม่งเราโดนติดพื้นอยู่
ปล่อยแย่ก่อน
แพ้อยู่
อืม
แล้วก็ไอซีนในรถที่แอบดูสตีฟจูบกับชารอนน่ะเขาก็กัดกันเรื่อย
อ่า อืม
เฮ้ยมึงเถิบไปหน่อยดิวะมองไม่เห็นถีบบอก
แซวแซว
<laughs> แบบ
<laughs>
เกะกะไอ้นี่เขาอะไรคือ character เขาแบบนี้กัดกัดกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกักแต่กลายเป็นว่าเรื่องเนี้ยดูทรงน่าจะเหมือนแบบซี้กันเลย
อืม อืม
ไปแบบเป็นแบบ buddy cop อย่างเงี้ยแบบตำรวจคู่หูอย่างเงี้ยนะเหมือน
ครับ
หลายเรื่องเลยแบบนึกออกนึกถึงหนังฝรั่งออกไอ้ Lethal Weapon เนี่ยเหมือนสุด
อืมอืม
Rush Hour ด้วยใกล้เคียงประมาณนี้อารมณ์นี้
ครับ
ไอเดี๋ยวนะดูวันที่อีกทีจำไม่ได้เมื่อกี้
19มีนา
19เหรอ
ครับผม
นึกไม่ออก19 March
อ๋อ 19เขา
19เขา20เรา
อ่าโอเค
วันเดียววันศุกร์เขาวันเสาร์เรา
ครับ
มีนาคมเนี่ยได้ดูแล้ว
อืม อืม
ซึ่งเราดูปฏิทินมาแล้ว
อืม
ถ้าเรานับ WandaVision สมมุติถ้าจบตอนที่9 ที่เคยได้ยินข่าวมาอันนี้ยังไม่ชัวร์นะยังไม่ชัวร์
ครับ อืม อืมอืม
สมมุติ WandaVision มี9ตอน
ครับ
มันก็จะเว้น week เดียวเอง
ครับ
แล้วถัดมาเนี่ยไอ้นี่ต่อเลยโอ้โห
ครับผมอืม ต่อเนื่องกันไป
คือเควินไฟกี้นี่ต้องบอกว่าจัดเต็ม
ครับ
โอ้โหใครเป็นแฟน Marvel Studio ตอนนี้อาจจะเงาๆเรื่องหนัง
อืม
เราแห้งเหี่ยวกันมาอย่างน้อยทีวีซีรีส์เฮ้ยแม่งมาว่ะ
ครับ
มาแบบเต็มอ่ะเต็มเท้า
ครับ
เต็มดอก ก็ตื่นเต้นอ่ะ
อืม
ดูแล้วขำอยู่ซีนนึงมันตัดต่อหลอกเรานะ ไอ้เหยี่ยวก็เคลี้ยง
อ๋อโล
ไอ้แขนเหล็กรับ
อ่า
<laughs> จริงๆไม่ใช่หรอก
น่าจะคนละซีนน่าจะคนละซีน
มันไม่ใช่ซีน continue หรอกแต่มันแบบตั้งใจกวนเรา โล่เนี่ยเห็นว่าเด่น
ครับ
คืออันนี้ผมเคาะเลยนะว่า ตอนจบของซีซั่นน่ะ แซมอ่ะ แต่งตัวเปล่าอ้าวคือใน
อื ม
comic เนี่ยเขาเป็น กัปตันอเมริกาเนี่ยทั้งคู่
ครับ
คือเป็นรุ่นที่2 จากสตีฟโรเจอร์
อืม อืม
แต่ใน MCU เนี่ยถ้าเราเทียบจาก Endgame เนี่ยจะเห็นว่าคุณปู่สตีฟเนี่ยเขาให้โล่ให้แซม
อืมอืมอืม
เพราะว่าอันนี้เรา เดาๆนะว่าเพราะว่าบักกี้เนี่ยมันในบทของ MCU เนี่ยมันอาจจะเหมือนแบบเคยเป็นแบบ assassin มาก่อน
อืมเคยเป็นผู้ร้ายมาก่อน
เป็นมือสังหารเป็นผู้ร้ายฆ่าพ่อแม่โทนี่อย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
คือมันแบบมันไม่ค่อย clean เท่าไหร่
อืม
โดยที่เขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจทำนะ
ครับ
มันโดนเหมือนแบบล้างสมองรัสเซียมันล้างสมองมา
อ่า อ่า
แต่ว่าแซมเนี่ยเขาเป็นแบบเหมือนแบบพระเอกมาโดยตลอดเลยเป็นทหาร
อืม
เป็นแบบว่าฝั่งดีอะฝั่งดีมาตลอดเหมือนสตีฟเขาก็เลยมอบโล่เนี่ยให้แซมว่าเฮ้ยรับผิดชอบด้วย
อืม ครับ
ไปเป็นแบบกัปตันคนต่อไปให้หน่อยซิ
อืม ครับ
ซึ่งแซมเนี่ยเขายังปฏิเสธอยู่นะ
อ่าใช่ใช่
ตอน จบ Endgame เนี่ยเขายังแบบแบ่งรับแบ่งสู้อยู่แบบเฮ้ยผมจะไหวเหรือสตีฟ
อ่า อืมอืม
คือยังไม่แบบยังไม่ชัวร์ แต่นี่ผมเดา ว่าตอนจบซีซั่นของซีรีส์เนี้ย
อาจจะรับช่วง
ผมว่าแซมอะแต่งตัวเป็นกัปตันอเมริกา
ใส่ชุดเต็มยศเลย
แต่งชุดเต็มยศเปลี่ยนชุดแล้ว
ถือโล่ด้วย
คือเป็นแบบกัปตันบินได้โอ้โหมาไฮโซเลย
<laughs>
เดี๋ยวคิดอะไรออกเพิ่มเติมเดี๋ยวยกไปคลิปนึงเดี๋ยวยกไปคลิป
ครับ
preview
ไปเมาส์วันนู้นต่อ
ไปมาอันนู้นต่อวันนี้ก็มันอะ
ครับ
ตื่นเต้น
อืม
คือแบบตอนแรกคิดกันอยู่นะวันด้าจบนี่จะเหงาไหมวะ
อ่า
คือแบบนี้มันครึ่งซีซั่นแล้ววันด้านี่มันมาแบบครึ่งทางแล้ว
ครับ
เราว่าเอ๊ะจะยังไงต่อดีโอ้โห ไฟกี้เขาบอกว่าไม่ต้องตกใจไป
ต่อเนื่องกันไปยาว
ต่อเนื่องยาวๆพูดถึงต่อเนื่อง ช่องเราตอนนี้ก็เริ่มต่อเนื่องแล้ว
ๆครับ
Subscription เนี่ยเริ่มเพิ่มแล้ว
อืม
ตรงเนี้ยขอบคุณมากนะครับทุกคนที่กด
ครับ
Subscribe
ครับ
กดติดตามช่องเราใครที่ set Public เนี่ยเราเห็นชื่อทุกคนเราขึ้นชื่อตลอด
ครับ ครับ
ส่วนคนที่ set private เนี่ยก็ไม่เป็นไร
อืม
เราอ่านชื่อไม่เห็นก็จริงแต่เรารู้ว่าคุณอ่ะกดติดตามช่องเราพอตัวเลขมันเพิ่มอันนี้ขอบคุณจากใจจริงๆคือ
ครับ ครับ
เราจะมีแรงเดินหน้าทำช่องต่อไปแล้วก็ทุกคนที่คอมเมนต์อันนี้ขอบคุณด้วยคือเราตอบหมดคุณบัมเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์ผมนี่ตอบทุกคอมเมนต์
ครับ ครับ อืม
คือไม่พลาดชื่อเนี่ยจำได้หมดอ่ะใครมาบ่อยมาบ่อยผมแม่นจำได้หมด
ครับ
ขอบคุณแล้วก็ยังคอมเมนต์ก็ได้อยู่
ครับ
คุยกันอยากพิมพ์อะไรพิมพ์อย่าด่ากันมันพอ
<laughs>
<laughs> ด่าได้แต่อย่าแรง <laughs> และสำหรับฝากถึงคนใหม่ๆ
ครับ
ที่เพิ่งมาเจอช่องเราอย่าลืม
Subscribe
Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้แต่ต้องไม่บูลลี่สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
เยี่ยว หน้าหนาวทหาร